สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading เช่นเดิมนะคะ ก็เดือนนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็ตรวจดวงชะตากันนะคะสำหรับเดือนกันยายนนะคะ และแน่นอนนะคะ มันเป็นเกี่ยวกับดวงทั่วไปนะคะ ที่ไม่ได้เจาะจงเป็นบุคคลในบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อยากให้คิดแค่ว่าเรามาดูเป็นเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเป็นดวงของตัวเองนะคะ และผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็ต้องเป็นคนที่เกิดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ และชาวราศีสิงห์เองเนี่ยนะคะ ตัวแทนหรือสัญลักษณ์ของคุณก็คือสิงโตเนาะ จริงๆความหมายของพวกนี้สิงโตจริงๆเนี่ยเป็นผู้ที่แบบมีความยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบเสียสละนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีลักษณะเป็นผู้นำ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีอารมณ์แบบประมาณว่านักรักนักเจ้าชู้ หรือว่ามีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย ต่อ ต่อคู่ครองหรือว่าต่อเพศตรงข้ามอยู่ค่อนข้างมากมายกว่าราศีอื่นนะคะ ซึ่งก็เทียบได้กับ ราศีของพฤษภนะคะ ลัคนาพฤษภเช่นกันนะคะ นั่นก็เป็นวัวกระทิงนะคะ ก็เป็นนักรักเหมือนกันนะคะ ก็จริงๆแล้วนิสัยของชาวราศีสิงห์เนี่ย ลัคนาสิงห์คุณก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาอยู่นะคะ พูดจริงทำจริงนะคะ เป็นคนผงผางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็จะแบบเป็นประมาณแบบขวานผ่าซากบ้าง ใจคอคุณก็เป็นคนที่หนักแน่น มีความหยิ่งทะนงบ้างอะไรเงี้ย และก็มักเป็นผู้นำและต้องได้เป็นผู้นำด้วยนะ ชาวราศีสิงห์อ่ะ ถึงแม้ตัวคุณไม่ใช่เป็นผู้นำ คุณยังอยู่ในระดับที่ไม่สามารถเรียกว่าเป็นผู้นำได้ ในใจของคุณก็มองว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณสามารถเป็นได้ และวันหนึ่งคุณจะเป็นให้ได้นะคะ มันจะมีแรง จูงใจนะคะ มีแรงผลักดันในนั้นนะคะ ในความคิดหรือว่าในพลังงานนะคะ เบื้อง เบื้องลึกของคุณเนี่ยมันมีตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอีกไม่นานหรือว่าแบบว่า พอถึงจังหวะหนึ่งในชีวิตของคุณน่ะนะ คุณจะต้องได้เป็นผู้นำ อันนี้ต้องบอกว่าแน่นอนเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่หัวหน้าชั้นเรียนนะคะ เริ่มมาตั้งแต่เพื่อนฝูงหรือครอบครัวนะคะ คุณ คุณต้องรู้สึกว่า อ่า คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเป็นผู้นำในลักษณะอะไรประมาณนั้นนะคะ เหมาะกับที่จะเป็นพวกแบบนักปกครอง นักการเมือง นักออกแบบ หรือว่าเป็นพวกที่แบบว่า ชอบปกครองผู้คนเพื่อนๆเนาะ คิดว่าคุณทำได้ เป็นพวกวิศวกร เป็นพวกเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยนะ สนับสนุนดวงขึ้นแน่นอน ถ้าคุณมาทางด้านนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ ในเรื่องของไพ่แล้วเนี่ยเนาะ ที่เราพูดคุยกันทุกเดือนอยู่แล้วเนี่ย ไพ่ใบแรกตอนนี้เลยนะ สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ต้องบอกว่าร้องว้าวบาวที่แบบว่า ไพ่ใบแรกคุณคือไพ่ Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่ใบใหญ่นะคะ เป็นไพ่การเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาชีวิต เป็นไพ่ที่จะกำหนดชีวิตของคุณในการเดินทางของชีวิตนะคะ ในการไปพบเจอนะคะ สิ่งดีๆ โชคลาภ ความมั่งคั่งนะคะ ทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็คู่ครองคนรักนะคะ นี่มันจะเป็นแนวทางหนึ่งที่ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย ตั้งแต่ผู้อ่านดูไพ่มาน้อยน้อยมากจริงๆ ที่จะได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เจ้าตัวใบแรกนะคะขึ้นมา Wheel of Fortune แน่นอนหลายๆคนนะคะ ต้องเคยได้ยินผ่านตาผ่านหูมาไม่มากก็น้อยนะคะ ว่าพลังงานของไพ่ใบนี้นะคะ มันยิ่งใหญ่แค่ไหน แล้วก็มันให้ความสำคัญต่ออ่าชีวิตของเจ้าชะตาเนี่ยมากแค่ไหนนะคะ ไพ่ใบนี้มีแรงผลักดันในตัวสูงมาก ที่พอจะทำให้คนที่ถือไพ่ใบนี้ หรือคนที่อยู่ในราศีที่ได้จับได้ไพ่ใบนี้ มันบ่งบอกว่าตัวคุณกำลังเข้าสู่ความสำเร็จในชีวิตนะคะ กำลังเดินทางไปสู่จุดที่เรียกว่า ถึงแม้คุณจะเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ คุณนับไปเลยนะคะ หากคุณเหนื่อยแค่ไหนคุณเต็มสิบและไปเต็มร้อยได้ชีวิตของคุณจะพบกับ เขาเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณพบกับประสบการณ์สิ่งต่างๆนานานะคะ มาครบหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งดีและร้ายนะคะ ไม่ คือคุณเจอมาตลอดทั้งชีวิตของคุณอะ การเปลี่ยนแปลงโชคชะตามีขึ้นมีสูงมีต่ำนะคะ ประมาณนี้ แต่พอมาถึงจุดนี้ นะคะ ชีวิตของคุณกลับดีขึ้นมากๆนะคะ ในเดือนกันยายน คุณกำลังจะพบเส้นทางที่จะพาคุณไปถึงจุดที่เขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนดวงชะตาของคุณนะคะ จากที่เลวร้ายจะประสบความสำเร็จ จากที่ผิดหวังคุณจะสมหวัง จากที่ อับจนข้นแค้น คุณจะกลายเป็นคนที่มีเงินแบบมีความสุข ต้องพูดแบบนี้ การงานจะให้โชค เงินทองจะให้ลาภนะคะ ความเจริญก้าวหน้า ความรวดเร็วที่มันจะเกิดขึ้นที่คุณจะได้บ้านได้ทรัพย์สินที่ดินมรดกอะไรต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นการทำการค้านะคะ หรือว่าซื้อบ้านซื้อดินโชคลาภอะไรก็แล้วแต่ค่ะเพื่อนๆ ที่มันเป็นพลังงานดีๆ สิ่งดีๆ มันกำลังวิ่งเข้าชนเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้พูดเวอร์หรือว่าอวยอะไรทั้งนั้นนะ มันเป็นแบบนี้จริงๆ พอไพ่ใบนี้ขึ้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ ต้องเรียกว่าใครทำดีได้ดี ผลนั้นตอบสนอง หากคุณต้องการได้แบบนี้แน่นอนคงไม่มีใครได้มาฟรีๆ มันต้องแลกมา หากไม่ได้แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย ก็ต้องแลกมาด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และจิตใจที่ดีเสมอ เพื่อนๆไม่มีอะไรที่มันไม่มีที่มาที่ไปที่มันไม่มีเหตุผลนะคะ ต้องคิดแบบนี้ว่าบางทีเรานั่งรอนั่งอิจฉาคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆ หรือว่าอะไรมันมันไม่มีทางเกิดขึ้น เราต้องคิดดีไว้ก่อน ถึงแม้เรายังไม่ทำ แต่เราคิดดีไว้แล้วว่าเราจะทำนะคะ สิ่งดีๆก็เริ่มมองหาเราแล้วค่ะ วันหนึ่งมันจะหาเราเจอ คิดแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เดือนกันยายน คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตในเรื่องของเกณฑ์การงานนะคะ มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นต่างๆมีเกณฑ์การได้ปรับ มีเกณฑ์การที่ได้รับการสนับสนุน งานที่ผ่านมาถึงแม้คุณจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย คุณจะรู้สึกเหมือนแบบค่อนข้างเหมือนแบกรับภาระอะไรต่างๆ มากมายอยู่คนเดียวจะเป็นในเรื่องของที่ทำงานบริวารงานที่ได้รับมอบหมายมันสูงมันหนักมันเยอะ แต่ว่า จากประสบการณ์ที่คุณมีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันแค่เข้ามาเพื่อให้ท้าทายกับคุณว่าคุณทำมันสำเร็จนะ คุณมีไพ่ Wheel of Fortune คุณมีไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่ใบใหญ่ ที่เป็นพลังที่ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบแรก ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ความสำเร็จ การเริ่มต้นของคุณที่คุณได้มา มันกำลังเข้าสู่ความสำเร็จที่มันจะถึงตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ นั่นคือรางวัลที่เพื่อนๆจะได้รับนะคะ สิ่งที่คุณ เหน็ดเหนื่อย สิ่งที่คุณเฝ้ารอ สิ่งที่คุณแบกมา สิ่งที่คุณ กระทำมาตั้งแต่ต้นวันนี้นะคะ มันส่งผลถึงคุณแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ สังเกตได้ง่ายมากค่ะเพื่อนๆนะคะ ผู้อ่านจะบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาแบกรับภาระ ไม่รู้ว่าเขาเดินทางมาจากไหนนะคะ แบกคทาตัวนี้หรือแบกเขาเรียกว่าแบกไม้ เพื่อจะกลับไปหมู่บ้านเขานะคะ เพื่อจะกลับไปเมืองเขา แต่เขาไม่ย่อท้อ เขาไม่เหนื่อย เขามีพลังงาน เขามีความสู้ เขามีนักสู้นะคะ อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ คุณเป็นสิงห์คุณมีเลือดนักสู้ คุณมีเลือดความเป็นผู้นำ คุณไม่ย่อท้อ หนักแค่ไหนคุณก็ผ่านไปได้นะคะ คุณไม่ คุณไม่คิดว่านี่คือจะ มันจะไม่มีอะไรมาขัดขวางความสำเร็จของเพื่อนชาวราศีสิงห์ คุณจะประสบความสำเร็จ รอเวลาค่ะ นะคะ Wheel of Fortune ตัวนี้มันจะเป็นตัวกำหนดโชคชะตาเพื่อนๆ มันกำลังจะพาเพื่อนๆไปสู่จุดที่เพื่อนๆไม่เคยได้เจอมาก่อนนะคะ ความสำเร็จความยิ่งใหญ่ ความเจริญรุ่งเรืองกำลังเข้ามานะคะ เปิดรับสิ่งดีๆคิดดีๆนะคะ ณ วันนั้นคุณก็ทำบุญไปด้วยเสริมสร้างบารมีให้กับตัวเองด้วยนะคะ หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะลองเข้ามาดูหรือว่าหาอะไรที่มันเหมาะสมกับลัคนาราศีเราอย่างเช่นอัญมณีก็จะเป็นพวกทับทิมพวกสตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็สามารถที่จะเสริมบารมีของเรานะคะได้เช่นกันนะคะในเรื่องของสถานที่ที่ไปก็จะอาจจะไปไหว้ศาลเจ้าหน่อยนะคะก็เป็นแรงหนึ่งที่จะทำให้เรามีพลังใจหรือเหมือนแบบรู้สึกว่าพลังงานดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะคะ การเลื่อนขั้นอย่างฉับพลัน การได้ไปรับสาขาใหม่ การได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ การได้เดินทางนะคะ เกณฑ์การเดินทางโชคลาภ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ การได้ทรัพย์สินใหม่ๆ การได้เจออะไรใหม่ๆ คนรัก การเริ่มต้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือดีหมดสำหรับชาวราศีสิงห์นะ เท่าที่ดูดูไพ่มาก็ถือว่าคุณค่อนข้าง perfect นะในเรื่องของโชคนะคะ ที่กำลังเข้ามาไม่เร็วไม่ช้าค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้หมายความว่ายังไม่เจอเลย และเดือนนี้จะเจอได้ยังไง อย่าคิดแบบนั้นนะคะ เราต้องรอคอยและตั้งรับเชื่อมั่นและศรัทธาในความคิดที่เรามีหรือว่า ในใจที่เรามีนะคะ ไม่ต้องไปย่อท้อนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปซีเรียสกับสิ่งที่เราเหนื่อยนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันเหนื่อยกายเรากลับมาบ้านมาเจอคนรักเจอคู่ครอง เจอครอบครัว แล้วพักผ่อนเราก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยแล้วเนาะ คนที่อยู่ที่บ้านก็จะต้องให้กำลังใจกันนะคะ เพื่อให้เรานะ หรือคนที่ทำงานคนที่เขาเหนื่อยๆเนี่ย ครอบครัวเราสามีภรรยาก็แล้วแต่นะคะ พ่อแม่อย่างเงี้ย ให้เขาผ่านวันที่เขาเลวร้ายเนี่ยไปได้ เราไม่รู้เราไม่เห็นว่าเขาแต่ละวันเขาไปเจออะไร เพราะฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจกันและกัน นะคะ มันคงเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนนึงทำงานหนักมาแล้วกลับมาบ้านจะอารมณ์ฉุนเฉียวนะคะ เราต้องมองข้ามบ้างนะคะ เพื่อความสุขของเราเอง อันนี้คือเป็นเรื่องงานเนาะที่คุณจะมีโชคลาภโดดเด่นมากๆในการที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในการที่ได้รับการสนับสนุนหรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ การเปิดโปรเจกต์ใหม่ การได้รับงานใหม่ การที่ไป เดินทางไปทำงานใหม่ๆ หรือว่าการที่จะได้รับมอบหมาย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมด ถ้าคุณมองหางาน คุณจะได้งาน ถ้าคุณไปสมัครงาน คุณก็จะได้งาน ถ้าคุณไปสัมภาษณ์ ตั้งแต่ first impression เขาก็รับคุณแล้วค่ะนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Magician ไพ่ Magician เป็นไพ่เทวดา สามารถเสกสรรปั้นแต่งนะคะ ในสิ่งที่คุณอยากทำอยากได้ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นจากที่เรานะคะ มีความตั้งใจอยู่แล้ว ก็ลองมีความเชื่อและศรัทธาดูว่าเราทำได้และมันจะทำได้ค่ะเพื่อนๆเนาะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวล ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภ แน่นอนผู้อ่านพูดแล้วตั้งแต่แรกว่าไพ่ Wheel of Fortune ตรงนี้มันหมายความว่าอะไร นั่นคือโชคลาภค่ะ มหาโชคลาภด้วยนะคะ กำลังจะหล่นทับเพื่อนๆ ทรัพย์สินเงินทองบ้านรถนะคะ มรดกต่างๆ ของขวัญจากคนรัก ของขวัญจากสามีภรรยา ของขวัญจากพ่อแม่นะคะ การทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับโชคลาภ คุณจะได้มา คุณจะได้มาอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ คำว่าหล่นทับไม่ได้หมายความว่าตุ้มหนึ่งนะคะ มันหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณได้แน่นอน คุณได้ในมือคุณแน่นอนนะคะ มันจะค่อยๆหลั่งไหลมาเทมาหาคุณเรื่อยๆ มันถึงเหมือนแบบว่า จุดจุดหนึ่งที่คุณใช้ความพยายามแล้วอะนะคะ มันก็เลยมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ จากที่คุณเคยรอคอยบางสิ่งบางอย่างมานานนะคะ ตรงนั้นมันมาแล้ว หรือจากบางคนเพิ่งทำ เพิ่งลงมือในการทำงานไปนะคะ หรือเพิ่งได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆไป รอเวลาค่ะ กำลังมานะคะ ไตรมาสสุดท้ายนี่ผู้อ่านเชื่อว่ายังไงซะ ชาวราศีสิงห์ทุกคน คุณจะต้องเรียกว่า ได้ลาภมาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลและซีเรียสกับสิ่งที่เกิดขึ้น อันไหนที่มันผ่านมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกเศร้าใจเสียใจ มันทำให้เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขนะคะ ในบางเรื่องที่ ทุกคนนะคะ มันย้อนอดีตไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดินหน้าค่ะ move on นะคะ ไปในเรื่องต่างๆ เรื่องงานเอ่ย เรื่องการ เอ่อ เราทำอะไรผิดพลาดนะคะ แต่ตราบใดที่เรายังสามารถแก้ไขมันได้ก็แก้ไขมันซะนะคะ อย่ารอเวลานะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะสายเกินไปนะคะ อันนี้เกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภ ก็คืออย่างที่ผู้อ่านบอก ก็คือคุณได้แน่นอน มันจะมีมาแน่นอนนะคะ โชคลาภนี่ไม่ได้หมายความแค่ว่าจะเป็นทรัพย์สินอย่างเดียวนะ คนรักคู่ครองก็มานะคะ ในเรื่องของตรงนี้ ที่กำลังจะพูดถึงนะคะณตอนนี้ในเรื่องของคนรักคู่ครองชาวราศีสิงห์นะคะ คุณจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นในการคบหาดูใจนะคะ คนรักของคุณ คนนี้เขาจะมาจากบุญญาธิการนะคะ บุญเก่าที่เคยทำร่วมกันนะคะ ใครที่เคยมีบุญร่วมกันมาก่อนคนโสดนะคะ ที่คุณได้สร้างร่วมกันไว้ชาติที่แล้วปางที่แล้วนะคะ มันจะมีการวนเวียนกลับมา ใช้บุญร่วมกันใช้กรรมร่วมกัน อย่างที่วันบอก Wheel of Fortune โชคชะตากงล้อโชคชะตากงล้อมหาสมบัติ มันจะมีเกณฑ์การหมุนมาพบกัน ไม่ได้หมายความว่า จำเป็นไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเก่าที่เราเลิกลาไปแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าคนเก่าเนี่ยหมายถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่เรา มันอยู่จิตใต้สำนึกด้านล่างที่เราอาจจะเป็นแค่ฝัน บางคนอาจจะมีรู้สึกมีเซนส์มีมีญาณพิเศษ เคยฝันเห็นใครไม่รู้มานานมาก มองไม่เห็นหน้าสักทีนะคะ จุดนี้มันเป็นจุดที่ถึงแล้ว ถึงเวลาที่เขามา อาจจะอยู่ในมิตรของร่างใครก็ได้นะคะ ที่เรามองไม่เห็นแต่เขาจะมาในลักษณะที่ เรากับเขามาเจอกันด้วยบุญนะคะ บุญวาสนานะคะ ด้วยพลังงานที่ดีนะคะ คุณจะเจอเขาคนนี้ต้องเป็นพลังงานที่ดีให้กับคุณ คนนี้ที่เขาเข้ามาเขาจะต้องมาสร้างความสุขให้คุณ ไม่ได้มาสร้างเป็นคู่เวรคู่กรรม ต้องมาสร้างความสุขมาสร้างเสริม สิ่งดีๆนะคะ เพื่อที่เป็นบุญสัมพันธ์ให้กันนะคะ เกณฑ์การเริ่มต้นนะคะ เกณฑ์การพบเจอนะคะ ความรักครั้งใหม่ๆ ความรักที่ดี การเริ่มต้นรักที่ดี มาจากบุญที่ทำร่วมกัน คุณคนคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน การเริ่มต้นนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความรักของคุณต้องบอกว่าเหลืองอำพันแบบนี้เลยค่ะ มันมีความสุขมากๆ คุณจะได้เจอคนนี้ คนนี้เป็นคู่รักคู่แท้นะคะ สามารถยิงยาวได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่คือการเริ่มต้น ความรักครั้งใหม่ อันนี้คือชีวิตที่พวกคุณจะได้ใช้คู่กัน ต้องบอกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมาคุณอาจจะมองว่าเคยผิดหวัง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจอคนรักที่แต่มีเจ้าของ เจอคนรักที่ไม่ใช่คู่ครองของเรา อย่าลืมว่าเรามองไม่เห็นอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้ คนคนนี้แหละที่เวียนกลับมาเจอคุณ คนนี้คือเนื้อคู่ของคุณ การเริ่มต้นครั้งนี้มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ที่เพื่อนๆจะได้เจอ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมากในเรื่องของคนรักของคู่รัก พอถึงเวลาปุ๊บมันมาเอง แล้วคนรักที่เขาจะมาเขาจะมาพร้อมโชคลาภให้คุณ เพราะฉะนั้น หนึ่ง เขาต้องเป็นคนที่มีความรู้ ความสามารถ เป็นนักวิชาการ เป็น ครูบาอาจารย์ หรือเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจ มีเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีทรัพย์สมบัติ มีมรดกมาก่อนนะคะ เขาถึงจะมาเจอคุณ ด้วยความที่คุณเป็น Wheel of Fortune สิ่งที่คุณจะได้เจอโชคลาภคือคนคนนั้นที่ที่เขาจะนำโชคลาภมาให้คุณ The Magician นะคะ เป็นดาวพุธนะคะ ดาวพุธเป็นดาวพุธที่เขาค่อนข้างเป็นคนที่ช่างเจรจานะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน เขาจะมาด้วยคุณจะชอบตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้พูดคุยกับเขานะคะ เกณฑ์จะมาจากเกณฑ์การเดินทาง จะมีมาจากการที่คุณไปศึกษาความรู้นะคะ การที่คุณได้ออกจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่ง นั่นคือคุณมีเกณฑ์จะได้ ได้เริ่มต้นกับคนรักของคุณ คุณต้องออกเดินทางค่ะเพื่อนๆนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งชีวิต แปดไม้เท้าคือการเปลี่ยนแปลง นะคะ หกไม้เท้า หกดาบก็คือการรอคอย การออกเดินทาง การต่อสู้กับปัญหา เพราะฉะนั้นคนที่คุณจะเจอคือการที่คุณได้เริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวคุณเอง แล้วเขาจะมาเจอคุณ นี่คือความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ จริงๆผู้อ่านก็จะแยกออกมาต่างหากแหละนะคะ ในคลิปหน้า แต่ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นการอ่านดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นก็จะรวมในเรื่องของการงานนะคะ อุปสรรคแล้วก็ในเรื่องของความรักไปด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผู้อ่านด้วยในคลิปถัดไปที่จะแยกไว้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่ Archangel Power ของผู้อ่านบ้างนะคะ ว่าเขาจะให้ อ่า เขาเรียกว่า เขาจะให้ เอ่อ คำแนะนำอะไรที่ดีๆกับชาวราศีสิงห์บ้าง ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ สิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ต้องเครียด เก้าดาบมันมีเก้าดาบมาไม่ต้องเครียด เรื่องความรักนะคะ มันมีบ้างแหละที่เราต้องไปนั่งนึกถึงนึกถึงคนเก่านะคะ ช่วงที่เราเหงาๆ แต่ไม่นานค่ะ เหงาไม่นานเพื่อนๆนะคะ ระยะเวลาการเดินทางชีวิตของคุณ คุณกำลังจะนำพาคนคนนั้นนะคะ มาหาคุณ เพราะฉะนั้นการรอคอยเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆนะคะ ทำในสิ่งที่ดีๆเข้าไว้ให้รับพลังงานบวกเข้าไว้นะคะ อันนี้คือแปดถ้วย นะคะ Ace of Raphael ดูสามใบไพ่อะไรจะออก สามเหรียญ การเดินทางของชีวิต ต้องพูดแบบนี้ ไพ่สามใบนี้ มันเป็นการเดินทางของชีวิต การที่คุณออกไปค้นหาตัวตน การที่คุณจะเจอแสงสว่าง การที่คุณได้พบเจอบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่คาดฝันนะคะ สามใบนี้นะคะ สามารถเป็นได้ทั้งเรื่องการงานและความรักนะคะ แปดถ้วย คล้ายๆกับเก้าถ้วยค่ะ เก้าถ้วยเป็นการเริ่มต้นของความรักครั้งใหม่ แปดถ้วยเป็นการเดินทางออกหาสิ่งที่คุณต้องการ นะคะ There is something better waiting for you นะคะ คุณออกเดินทางไปหามัน คุณเหมือนรู้สึกว่ามีเซนส์มีอะไรบางสิ่งบางอย่างรอคุณอยู่ตรงหน้า และคุณออกเดินทาง การที่คุณได้ไปพบใครสักคน คุณเจอเหมือนแสงสว่าง อย่างที่บอกอะคนที่เข้ามาหาคุณอะเขาต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนให้โชคให้ลาภนำทางชีวิตของคุณพาไปในทางที่ดีๆนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่ที่ทำมีความสุขกับสิ่งที่ใช้ชีวิตอยู่เสมอ แค่ตื่นขึ้นมาให้รู้สึกว่าคุณมีความสุขทำในสิ่งที่คุณมีความสุขอะและคำตอบมันจะอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ไพ่สามเหรียญตรงนี้นะคะ มันบ่งบอกถึงแค่ว่า แค่เราเราทำในสิ่งที่เรารัก เรามองเห็นสิ่งที่เราทำอยู่เรามีความสุขกับมันนะคะเพื่อนๆ do what you love นะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม หากเรามีความเชื่อมั่นว่าเรารักสิ่งนั้น เรามีความศรัทธา และเราจะเจอสิ่งนั้น เราจะได้รับความสำเร็จจากสิ่งนั้น เหมือนความรักนะคะ หากเราไม่เร่งรีบจนเกินไป เพราะเรามั่นใจอยู่แล้วนะคะ ในใจว่า คนคนนั้นกำลังจะมาถึง คนที่เรารอคอยมันต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่รอคอย แน่นอนค่ะ แค่รอ เรามีความศรัทธาที่จะรอ แล้วชาวราศีสิงห์คุณจะพบกับความสุข ความสำเร็จนะคะ ความมั่งคั่งนะคะ ความมั่นคง ทั้งการเงินและความรักชีวิตนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ผู้อ่านมองแบบนี้ในเดือนกันยายนนะคะ แค่อย่าหยุดในสิ่งที่เรากำลังทำศรัทธาเข้าไว้นะคะ ยังไงผู้อ่านก็ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยกันนะคะ โดยการฝากติดตามฝากกด subscribe สำหรับคนที่เป็นเพื่อนๆกัลยาณมิตรเก่าๆ เป็นแฟนเก่าๆที่ผ่านมาผู้อ่านขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันจนวันนี้ และขอต้อนรับคนใหม่นะคะ แล้วก็อยากให้เป็นแฟนคลับกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็ใน ครั้งหน้าผู้อ่านจะมีคลิปในเรื่องของความรักนะคะ แบบนี้มาพูดคุยให้เสมือนเป็นการพูดคุยกันนะคะเพื่อนๆ ผู้อ่านไม่ได้แบบตั้งหน้าตั้งตาแบบมาเปิดไพ่เพื่อแบบมานั่งอ่านให้ฟัง คือเรามาพูดคุยกันเสนอแนะแนวทางข้อคิดเห็นนะคะ มีอะไรเพื่อนๆพูดคุยข้างล่างได้ค่ะ ทุกคอมเมนต์ผู้อ่านได้รับหมด แต่เพียงแค่ว่าอาจจะไม่มีเวลาเข้ามาตอบด้วยเพราะทำงานประจำในช่วงกลางวันนะคะ แต่อ่านหมดเลยค่ะ เพราะมันจะขึ้น notification ได้หมดเลยนะคะ ผู้อ่านได้รับหมด ยังไงก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจผู้อ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ